ได้มาที่นี่นะครับผมเนาะอาจารย์ท่านก็บอกว่าท่านอยากจะสร้างนะครับผมเนาะตรงนี้เป็นศาลานะครับผม เป็นศาลาเก่านะครับ ท่านบอกท่านอยากจะบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับก็เป็นวัดป่าที่เก่าพอสมควรนะครับผม ก็ถือว่าเข้ามาลึกพอสมควรเนาะในนี้มีในป่ามีแต่ยุงนะครับผม FC ที่เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามนะครับผมเกี่ยวกับที่มาที่ไปแล้วก็แนวทางของอาจารย์นะครับผม ก็คือว่าอาจารย์อยากจะสร้างวัดหรือว่าเนรมิตวัดขึ้นมาใหม่ใช่ไหมอาจารย์
อยากจะทำอยู่ตรง
อ๋อเป็น
ศาลาอันกลาง
ศาลาอันกลางใช่ไหมมันต้องดีดขึ้นเนาะ
อ๋อครับ
ต้องดีด
ไม่ใช่สิเป็นแล้วก็เทพื้น
ครับ
ปรับพื้นขึ้นสูงหน่อยนึง แล้วก็ <coughs> กันฟ้ากันหลายรอบ
ครับ
อืม
อ๋อก็คือว่า
แล้วหลังเก่ามันพังแล้วเลย
ครับ อาจารย์นี่อยู่นี่มากี่พรรษาแล้วครับอาจารย์
พอจะ 20 กว่าพรรษาแล้ว
ครับ
20กว่าอ๋อครับ
20กว่า ว่าอันนี้ก็น่าจะตั้งมาอยู่ประมาณ30ปีนะ
ครับ
ที่ว่ามีอาจารย์องค์หนึ่งที่ว่ามรณภาพใช่ไหม
ครับ
แล้วก็พระอาจารย์ก็มาอยู่ต่อใช่ไหมครับ
ครับ เมื่อกี้เห็นอาจารย์เล่าให้ฟังว่ามีแม่ออกนี่เขามานั่งสวดมนต์แล้วก็มาขอแนวทางตัวเลขนี่ใช่ไหมครับอาจารย์ อ๋อ
เขาก็มา
เขามานั่งสวดเอานี่ครับอาจารย์
สวดเสร็จ มาสวด
ส่วน
แล้วก็ สวดมนต์ทั่วไปนั่นแหละแล้วก็มีบทพิเศษของเขาของสวดแรงเขาอีกไม่รู้
ครับ ครับ
อืมครับ
มีสารพัด
ครับ
อ๋อ
จะได้บ้างไม่ได้บ้าง
ครับ
ครับ
ตามกำลังไป
ครับ
ครับ
บางทีก็ร้อนเจ้าของ
อ๋อร้อน มันอยู่ใน
ร้อนเจ้าของก็พิษเปลี่ยนไป
ครับ
ครับ
มันได้
แต่ว่าหลวงพ่อใหญ่ที่
คนละตัวละตัวมันไม่เหมือนกันนี่
ครับ
ครับ แต่หลวงพ่อใหญ่นี่เคยให้ถูกอยู่ใช่ไหมครับ
มันไม่ หลวงพ่อใหญ่เคยได้อยู่
ครับ
อ๋อครับ แต่ก่อนหลวงพ่อใหญ่ท่านก็บอกถูกด้วยใช่ไหมอาจารย์
ก็เลยถูกเรื่อย
อืมครับ
คนไหน มีบุญมีกุศลพอก็ได้ไป
ครับ
ครับ อืม
คนไหนยังไม่ได้ ทำต่อไป
ครับ อืมที่นี่อาจารย์ก็อยากจะสร้างศาลา ก็ลงทานนะนี่ครับอาจารย์
ศาลาอันกลาง
ศาลากลาง
อ๋อศาลาอันกลาง
นี่แหละ
อ๋อนี่ครับ
เห็นโค้งโล่งๆอยู่นี่แหละ
ครับ
จะทำต่อ
อืม ก็อาจารย์อยู่มานานแล้วก็ยังไม่มีญาติโยมเข้ามาอะไรทำไมครับเพราะเป็นวัดป่าใช่ไหมครับอาจารย์
อันนี้มันป่าช้าเก่าดา
วัดป่าเฉลิมพระเกียรติป่าอันนี้เป็นที่ประชาเนาะครับ
เข้าขัวไม่
อ๋อเป็นที่
ครับ
ครับ
ค่อยมากกันหรอก
เป็นป่าช้าเก่านี่ครับอาจารย์
ประชาเก่าครับ
อืมอาจารย์อยู่นี่นี่เคยฝันอะไรไหมครับ
ชาเก่าของวัดโคกยาง
ครับ อืม
ก็ฝันตั้งแต่แรกๆนะ
ครับ
เข้ามาแรกๆก็ฝันนู่นนี่เป็นธรรมดา
อืม
ครับ
อยู่นานๆก็ หมดเรื่องคุยกันก็
ครับ
ไม่ฝันไม่อะไร
<chuckles> อยู่นานๆก็ไม่ค่อยฝัน
เนี่ยนะ
ครับ เป็นวัดป่า
แต่ มาใหม่ๆก็ชักรายเหมือนกันเอาเรื่อง
ครับ
ครับตาเขียวเนาะใช่ไหมใช่ไหมครับ
เหมือนกันคนไหน
ตาเขียวเนาะที่ว่าดูแลตรงนี้อยู่
มาใหม่ผู้หญิง
อืมผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงนี่ครับอาจารย์
ผู้หญิง
อืม
ชื่อโยมเขียว
เออโยมเขียวเนาะเออเออเออชื่อโยมเขียว
โยมเขียว
ผู้หญิง
เข้ามาหาตอนคืนนี่อาจารย์
พูดแล้วขนลุกสู้เลย
มาตอนกลางคืนเลย
อืม อ๋อตอนอาจารย์ย้ายมาอยู่ใหม่ๆเขาก็ค่อนข้างไม่ค่อยชอบนี่ครับอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ชอบหรอก คนอื่นนะที่เขามาองค์อื่นที่เขามานะ
อืม
ครับ
เจตนาไม่ค่อยดีก็โดนกระทืบ
อืม อืม
อืม
โดน
ครับ วันนี้ก็จะมาขอแนวทางอาจารย์บอกให้ไปจุดธูปเอากับ
หลวงพ่อใหญ่
ปู่ใหญ่หลวงพ่อใหญ่ใช่ไหมครับ
หลวงพ่อใหญ่
อ๋ออันส่วนใหญ่ที่ว่าไม่ออกเขามาขอกันนี่เขาขอตรงไหนอาจารย์
เขาก็สวดมนต์อันนั้นแหละ
อ๋อส่วนเดียวก็
นั่งตรงนั้นแหละมากันหลายคน5
อืม
คน 6 คนมาเป็น กลุ่มของเขา
อืม
อ๋อครับ แสดงว่าเขามา
ก็คนในนี่แหละคนในบ้านนี่แหละ
ครับ อืม
มีลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
แต่เจตนาไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก
ครับ
อืม
อืม แสดงว่าเขามาขอกันหลายรอบเลยเนี่ยอาจารย์ใช่ไหมครับ
นึกอยากได้วันไหนก็มา
เดี๋ยวจะเลย
<chuckles>
แล้วก็มาขอโชคขอลาภไหม
เขามาขอโชคขอลาภนะ
เออ
อืมแสดงว่าเขาถูกเลยได้หน่อยอาจารย์แล้วเขามา ครับ และนี่ก็เป็นนะครับผมวัดป่านะครับผมเป็นป่าช้าเก่านะครับผมที่อาจารย์ท่านก็อยู่องค์เดียวนะครับผม อาจารย์ท่านก็บอกว่าอยากจะสร้างศาลานะครับผมนี่ก็เป็นศาลานะครับผมเป็นศาลาเก่านะครับผมที่อาจารย์ท่านบอกไว้ว่าอยากจะสร้างนะครับผมอาจารย์ท่านก็ให้มาจุดธูปขอ ปู่ใหญ่นะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับผมเป็นป่าช้านะครับผม FC ดูนะครับเป็นป่าเก่ามากนะครับผม มีแต่ป่านะครับยุงเยอะมากนะครับผมแอดมินก็ได้มาเจอสถานที่แห่งนี้เป็นครั้งแรกดูนะครับผม ห้องน้ำ ดูห้องน้ำเก่ามากนะครับ FC นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับทีมงานนะครับผมนี่นะครับผม เป็นป่าช้าเก่านะครับก็มาขอโชคขอลาภอาจารย์นะครับผม เป็นอาจารย์วัดป่านะครับผมเป็นป่าช้านะครับดูดิ ครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปขอแนวทางปู่ใหญ่กันนะครับผมก็คือว่าจากคำบอกเล่าของอาจารย์นะครับผมก็คือว่ามีไม่ออก มาขอเรื่อยนะครับผมก็คือว่ามาสวดขอแนวทางตัวเลขหรือว่ามาขอหวยนี่เรื่อยเลยนะครับตรงนี้นะครับผมก็ถูกกันไปเยอะหลายท่านเลยนะครับผมเพราะว่าภูมิตรงนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ FC ดูสิ แต่ป่านะครับผม เป็นภูมิป่านะครับอาจารย์ท่านอยู่องค์เดียวนะครับผม ครับนะครับวันนี้ก็จะให้พี่ชัยนะครับผมเป็นคนขอปู่ใหญ่นะครับผมนี่นะครับผมเป็นปู่ใหญ่เนาะนะครับที่ว่ามีแม่ออกนะครับผมเขาก็มาสวดขอตรงนี้เป็นประจำนะครับวันนี้พี่ชัยก็จะขอ ปู่ใหญ่ให้นะครับผมเป็นการจุดธูปเสี่ยงโชคลาภเนาะเพราะว่า พระอาจารย์ท่านก็บอกให้มาขอตรงนี้นะครับผมปู่ใหญ่นะครับ ก็จะจุดธูปเทียนนะครับผมบอก ปู่ใหญ่แล้วก็อัน
ดอกสามดอก
เจ้าที่เจ้าทางนะครับผม แกชื่อพี่เขียวนะครับพี่เขียว
ยายเขียว
ยายเขียวนะครับผมเป็นผู้หญิงชื่อยายเขียวนะครับ
ปกปักรักษาดูแล
เป็นเจ้าที่ที่ว่าดูแลรักษาที่แห่งนี้อยู่นะครับ ครับผม ก็ทางช่องทางแอดมินเนี่ยก็ได้มาที่วัดป่าแห่งนี้เป็นครั้งแรกนะครับผม
นะคะก็มาขอปู่ใหญ่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม เราจะขอจุดธูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณวัดนะคะ อย่าเข้ามาก็จะได้ร่วมสร้างวัดช่วยปู่นะคะ
ครับ ครับ ก็ปู่ก็มีอีกหลายอย่างเลยนะครับผมที่ยังสร้างไม่เสร็จเนาะ ทั้งศาลานะครับผมแล้วก็ตรงนู้นเป็น โรงทานนะครับผม ครับก็คือว่าชำรุดทรุดโทรมแล้วเนาะ ก็วัดนี้ก็อยู่มาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัคเคกาเมจรูเปสริกรตเต จันติเควิมาเนทีเปรัตเตสคาเม ตะลุหะคะนะเนเคหะ วัตสเมเขตุภุมมาชยันตุเทวาสละ ละวิสเม ยัคขยันคันตาคา นะนาคา ทิยันตาสันติเกยัง โอนิวะระวะจะนัง สาทโวเม สุนันตุธัมมะสวนกาโลธัมมะ อยัมมทันตาธัมมะสวนกาโลอยัมมทันตาธัมมะสวนกาโลอยัมมทันตา ครับขอให้ หลวงพ่อใหญ่นะครับเปิดโชคเปิดดวง คุณยายเขียวที่ปกปักรักษา ป่านี่นะครับขอให้เปิดโชคเปิดลาภให้ทางทีมงานทาง FC นะครับขอให้มีโชคมีลาภนะครับครับ ยังไงก็ขอให้ ยัง ให้บอกมาทางในทูปแห้งนะครับ ตอนนี้ สาธุ
ครับผมตอนนี้ก็จุดธูปเสี่ยงโชคไปที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับผมว่าผลจะออกมาเป็นตัวไหนเนาะนะครับ ผมตอนนี้เลขธูปก็ไหม้หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ครับผมเป็นภูมิป่าช้านะครับผม เลขธูปที่ออกมานะครับผมได้ตัวเลข742นะครับผม FC แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมพี่ชัยเป็นคนจุดเสี่ยงโชคให้นะครับผมเป็นภูมิวัดป่านะครับผมวัดป่าช้าเก่าเนาะนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม